หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร เส้นทางสู่เบียนหน่ำ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ความจริงงานเนี้ยวันนาไม่น่ามาเลย พี่อ้ายเป็นห่วงมากรู้ไหมทำไปทำมางานอาจจะไม่สำเร็จเอาด้วย พี่อ้ายต่างหากที่กังวลแต่เรื่องนี้จนกลายเป็นทำร้ายจิตใจตัวเองไม่ใช่วันนาหรอก ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงวันนาช่วยตัวเองได้แล้ว แล้วก็ช่วยงานพี่อ้ายได้อีกด้วยนะ ถึงงั้นก็เถอะวันนาอย่าลืมว่าตัวเองเป็นผู้หญิง เป็นคนที่พี่อ้ายต้องห่วง แล้วก็ไม่ใช่เพียงแต่พี่อ้ายเท่านั้นนะทุกคนก็ต้องห่วงเหมือนกันหมด ทุกคนจะเป็นกังวลกระทั่งทำอะไรไม่สะดวกวันนาอย่าลืมว่าภาระหน้าที่ของวันนามันไม่ได้อยู่ตรงนี้ซานฮวนจะว่ายังไง แล้วฐานะทางส่วนตัวของวันนาเองอีก ถ้าวันนาพลาดท่าหรือเป็นอะไรไป พวกพี่อ้ายอาจจะถูกตำหนิได้ วันนาไม่สนใจหรอกวันนาต้องไปให้ได้วันนาทำได้วันนาช่วยตัวเองช่วยพวกพี่อ้ายได้ ไม่เชื่อก็คอยดู นี่คือหัวใจที่แข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวของสายลับ CIA ชีวิตและลมหายใจแขวนอยู่บนเส้นด้าย จะตายวันตายพรุ่งจากน้ำมือของศัตรูรอบด้านเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ วันนาผู้มีฐานันดรศักดิ์เป็นถึงลูกสาวคนเดียวของเจ้าแขวงนครหลวงพระบาง มีเลือดเนื้อเชื้อไขนอกกษัตริย์ลาว เป็นผู้ประเมินผลงานของบรรดา CIA ในภูมิภาคนี้ที่ซานฮวน หรือผู้อำนวยการในสำนักงานใหญ่ให้ความไว้วางใจ ฐานะของวันนากับชีวิตที่อาจต้องผันแปรของนักล่ารับจ้างทำให้จ่าดาวเหนือไม่กล้าตัดสินใจแต่งงานด้วยในขณะนั้น แม้จะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจเห็นดีเห็นชอบจากญาติผู้ใหญ่ เพื่อนสนิทมิตรสหายตลอดจนผู้บังคับบัญชาคนใกล้ชิดแล้วก็ตาม การกระทำที่ดีที่สุดก็ได้แต่เพียงแค่มั่นกันไว้เท่านั้นเอง พอดีสาวเดียมดินนูถือกาแฟมาถึงจึงต้องหยุดพูดเรื่องนี้ วันนาจะชวนดินนูไปด้วย คำพูดแบบลอยๆไม่มีน้ำหนักว่าจะเป็นจริง แต่คนฟังให้สะท้านไปทั้งร่างเมื่อเห็นแววตาของคนพูด ในขณะเดียวกันเดียมดินนูที่พอจะรู้เรื่องราวเหล่านี้มาบ้างเป็นพื้นฐาน กลับมีอาการของความยินดีปรีดาขึ้นมาทันที จริงๆนะคะเอ้ยให้ดินนูไปด้วย เธอจะไปไหนดินนู เธอรู้เหรอว่าเขาจะไปไหนกัน พูดด้วยเสียงกลั้วหัวเราะ พร้อมกับยื่นมือออกไปรับกาแฟ เท่านั้นไม่พอจ่าดาวเหนือต้องพบปัญหาหนักอกเดิมๆอีกครั้ง เมื่อสาวดินนูหันไปมองหน้าไอชาติ พี่ไอ้ให้ดินนูไปด้วยนะ เอ้ยวันนาอนุญาตแล้ว ไอชาติไม่ตอบแล้วก็ไม่พูดอะไรนอกจากหันมามองหัวหน้าทีมยังขอความเห็น เดี๋ยวก่อนดินนู เธอยังไม่ได้บอกพี่อ้ายเลยว่าเธอรู้แล้วเหรอพวกเราจะไปไหนกัน พวกพี่อ้ายไม่ได้ไปเที่ยวน้ำตกชมวิวชมธรรมชาตินะจ๊ะ เดียมดินนูหันมามองหน้าสาววันนาก่อนแล้วค่อยๆหย่อนตัวลงนั่งที่เดิมแล้วจึงตอบคำถาม ชนิดที่นักล่ารับจ้างรวมทั้งวันนาเองถึงกับฉงน เบียนนำค่ะ ถล่มค่ายเบียนนำ จ่าดาวเหนือแทบสำลักกาแฟ ลูกน้องหลายคนกำลังเพลินคุยกับพันตรีอเมริกันถึงกับเหลียวมามองเมื่อได้ยินคำนี้แว่วเข้าหู แม้จะยังไม่มีรายละเอียดมากนัก แต่ก็รู้ว่านี่คือหนึ่งในจำนวนหลายๆเป้าหมายภารกิจ การได้ยินอีกครั้งจึงเหมือนถูกสะกิดแผล เกมนี้จ่าดาวเหนือตรวจสอบตัวเองเสร็จแล้ว เมื่อเห็นว่าสาววันนาทำเฉยๆ ดินนูรู้เรื่องนี้มาจากไหนจ๊ะพวกพี่อ้ายยังไม่รู้เรื่องเลยนะใช่ค่ะพวกพี่อ้ายแล้วก็เอ้ยวันนายังไม่รู้เรื่องเพราะคำสั่งจากซานฮวนยังตกมาไม่ถึงคาดว่าภายในวันสองวันนี้ต้องมีมาแน่ไหนดินนูลองว่ารายละเอียดให้พี่อ้ายฟังหน่อยสิได้ค่ะกรณีค่ายเวียดกงที่เบียนหนำเนี้ยซานฮวนมีคำสั่งโดยตรงให้ดินนูเป็นคนรวบรวมข้อมูลรายละเอียดแล้วต้องให้ได้รายละเอียดถึงขนาดส่งกำลังเข้าโจมตีได้การรวบรวมข่าวสารของดินนูต้องให้เรียบร้อยภายใน1 เดือนด้วยแล้วตอนนี้ดินนูได้ข้อมูลครบส่งไปหลายวันแล้วค่ะและดินนูรู้ได้ไงว่าจะเป็นพวกพี่อ้ายที่ต้องเข้าโจมตีค่ายนี้เมเจอร์มอร์แกนค่ะ เดียมดินนูหมายถึงพันตรีมอร์แกนนายทหารยุทธการของบก.แห่งนี้นั่นเองก็น่าจะเป็นไปได้อยู่หรอกเมื่อบุคคลเหล่านั้นทำงานอยู่ในเครือข่ายเดียวกันจึงไม่จำเป็นต้องปิดลับให้มันมากมายจนกลายเป็นความอึดอัดใจไปเปล่าๆผิดกับตัวเองที่ไม่ได้ทำงานด้านสายลับโดยตรงจึงมักห่วงกังวลแต่การจะเสียลับกระทั่งบางครั้งเกิดอาการเกรงได้เหมือนกันสุดท้ายก็เลยกลายเป็นเหนื่อยเหนื่อยใจไม่ใช่เหนื่อยกาย งั้นดินนูว่าเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับแผนการโจมตีค่ายเบียนหนำนี้พี่ไอ้ฟังหน่อยสิเมเจอร์มอร์แกนหรือซานฮวนเขาว่าไงบ้างเรื่องรายละเอียดดินนูไม่รู้หรอกค่ะเพราะไม่ได้ถามแล้วก็ไม่อยากรู้ด้วยค่ะเอ้าเมื่อไม่อยากรู้แล้วยังอยากจะไปอีกเหรอค่ะอยากไปเดี๋ยวดินนูก็รู้เองแหละเรื่องนี้ไม่ยาก อีกครั้งที่เดียมดินนูย้ำและยืนยันเจตจำนงอันแน่วแน่จะขอร่วมทางไปกับคณะนักล่ารับจ้างกลุ่มนี้หันหน้าไปทางไอชาติแล้วยิ้มหวานส่งให้ ไอชาติจำดินนูไม่ได้จริงๆเหรอคะ ไอชาติงงจนต้องตีหน้าเหลอหลาเมื่อถูกถามอย่างนี้วันนาเองก็พลอยไปด้วยส่วนจ่าดาวเหนือเองถึงกับขมวดคิ้วย่นพยายามทบทวนความจำเดิมอีกครั้งว่าตนหรือลูกน้องทำไมจึงถูกตั้งคำถามอย่างนี้ พี่อ้ายจำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้จริงๆดินนูพี่อ้ายต้องขอโทษงั้นดินนูช่วยบอกพี่อ้ายหน่อยเถอะเรื่องราวหนหลังมันเป็นยังไงแน่ เดียมดินนูหัวเราะเสียงใสด้วยความสดชื่นและลื่นออกมาจากใจจริงความสุขของหญิงสาวสายลับยามนี้คือได้ใกล้ชิดกับคนที่ตนเคยฝันถึงมันเป็นความพึงพอใจครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับชีวิตวัยสาวหมายความว่าความประทับใจนั้นยากนักหากจะถ่ายถอนจบจนวันนี้แล้วยังไม่รู้ว่าเป็นประทานพรจากพระเจ้าหรือว่านรกสวรรค์ดลบันดาลให้เขาเอาหน้ามาให้เห็นอีกครั้งแบบนี้ใครเราจะยั้งใจอยู่ พี่อ้ายคงจำดินนูไม่ได้เมื่อปีก่อนตอนที่พี่อ้ายจะเข้าไปลาดตระเวนระยะไกลที่ท่าเรือไฮฟองนั่นน่ะชุดทีมงานของพี่อ้ายต้องมารับกระสุนที่นี่ไอ้ชาติเข้ามารับเพียงคนเดียวแล้วเราก็ต้องเถียงกันเพราะผิดระเบียบในการเซ็นชื่อรับของจำได้ไหมคะ ไอ้ชาติร้องออกมาดังลั่นเมื่อคิดถึงเหตุการณ์ตอนนั้นออกมาฝ่ามือตบหน้าผากตัวเองอย่างแรงจนเพื่อนๆหลายคนต้องหันมาดูนึกว่ามีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเสียอีกในขณะที่จ่าดาวเหนือวางเฉยด้วยการเอนตัวเข้าหาแล้วเอื้อมแขนโอบไหล่สาวคนรักเล่นเท่านั้นไม่พอยังจูบซุกเข้าใกล้ๆซอกหูฟอดเบริมเล่นเอาสาวเอียงคอสะเทินไม่รู้สยิวหรือจักจี้ เรื่องราวเป็นไงวะชาติไหนเล่าสู่กันฟังสิกูไม่อยากจะรู้เรื่องเลยว่าที่เนี่ยมีนางฟ้า คราวนี้สาววรรณาต้องหันมาเผชิญหน้าชายคนรักตรงๆร่างของจ่าดาวเหนือขณะนั้นนั่งเอนมาทางสาวอยู่ก่อนแล้วทำให้ปลายจมูกของทั้งสองคนห่างกันไม่ถึงนิ้วจนสามารถสัมผัสลมหายใจอันแสนจะระรวยซึ่งกันและกันได้ ทำไมเหรอคะนางฟ้าต้องมีแต่ที่นี่ด้วยที่เวียงจันทร์ที่หลวงพระบางไม่มีหรือไงไม่มีหรอกที่นั่นมีแต่แม่มดคราวนี้จ่าดาวเหนือต้องเจอศึกกำปั้นเป็นชุดใหญ่รัวระดมเข้าใส่เป็นห่าฝนความรวดเร็วยังวัดไม่ได้ว่าถี่กว่ากระสุนอาก้าเวียดกงสักกี่มากน้อย เดี๋ยวยังพูดไม่จบแม่มดเจ้าเสน่ห์นะนั่นแหละเหมือนกันเจ้าสนงเจ้าเสน่ห์อะไรมันก็แม่มดเหมือนกันนั่นแหละเอ้างั้นจะเป็นอะไรก็ว่ามารับรองเดี๋ยวให้เป็นหมดเท่านั้นแหละพายุกำปั้นจึงหยุดความหวานของสาวเผยออกมาอีกครั้งด้วยการใช้คางเกยลงบนไหล่ชายคนรักก่อนจะพร่ำพรอดความในใจ อยากเป็นคนเดียวคนแรกของนักฆ่าจอมอัจฉริยะ จ่าดาวเหนือถึงกับหัวเราะกากเมื่อจับได้ว่าสาววรรณาพูดผิดความหมายไปอย่างไม่น่าให้อภัยสาวเจ้าออกจะงงอยู่เหมือนกันว่าตัวเองขอในสิ่งที่ง่ายดายขนาดนี้เชียวหรือหรือมีอะไรเคลือบแฝงกระทั่งเขาสามารถแสวงประโยชน์จากสิ่งร้องขอนี้ได้ ที่รัก เธอพูดผิดอย่างมากเลยรู้ไหมเขาบอกว่าผู้หญิงอยากเป็นคนสุดท้ายของผู้ชายแต่ผู้ชายอยากเป็นคนแรกของผู้หญิงเพราะฉะนั้นเธออยากเป็นคนแรกหรือคนสุดท้ายจ๊ะไม่รู้ล่ะจะขอเป็นคนแรกคนสุดท้ายคนที่เท่าไหร่ไม่สนทั้งนั้นขอแต่ให้เป็นคนเดียวก็ใช้ได้ งั้นตกลงถ้าพี่อ้ายมีวันนาแล้วจะไม่มีใครร่วมอีกเลยสาบานคราวนี้สาวต้องหยุดคิดชั่วครู่เพราะดูเหมือนจะมีอะไรทะแม่งทะแม่งอยู่ในคำพูดประโยคนี้ไม่นานก็คิดออก อ๋อก็แน่นอนนะสิตอนที่วันนาอยู่กับพี่อ้าย2 ต่อ 2ก็รับรองไม่มีคนอื่นแต่ถ้าวันนาไม่ได้อยู่ด้วยพี่อ้ายมีคนอื่นได้ใช่ไหม ชั้นเชิงตามแบบฉบับนักฆ่าจอมอัจฉริยะเมื่อถูกจับได้ไล่ทันก็คือเปลี่ยนทาง เรื่องบางอย่างที่ชายชาติเสือไม่สามารถละเว้นได้ก็ไม่ควรจะไปรับปากสร้างคำมั่นสัญญาแกล้งหัวเราะจนงอหายเพื่อเป็นการถ่วงเวลายืดคำตอบในขณะเดียวกันก็เพื่อเปลี่ยนความสนใจของคู่ต่อสู้ที่กำลังรอคำตอบให้มาสนใจกับอากับกิริยาหัวเราะนั้นด้วย อะไรแล้วพี่อ้ายขำอะไรนักหนาเชียว เริ่มจะได้ผลเมื่อสาววรรณาสนใจกับการหัวเราะแล้วแผนต้องคืบต่อไปอีกคราวนี้ลุกขึ้นแล้วเดินหัวเราะให้ห่างออกไปจากที่เดิมไม่สนใจว่าใครจะมองอย่างไรบ้างนี่มันเป็นเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ส่วนตนโดยเฉพาะ เมากัญชาเมากาแฟหรือว่าเมาอะไร ไอ้ชาติจะรู้เรื่องแผนอย่างนี้หรือไม่ไม่ทราบแต่การพูดของมันช่วยเปลี่ยนความรู้สึกของหญิงสาวได้มากทีเดียวเมื่อสาววรรณาทำท่าจะเห็นคล้อยตามไอ้ชาติเสียงวรรณาพูดกับเดียมดินนูดังมาพอให้ได้ยินนี่คือสถานการณ์ที่ตนจะต้องตกเป็นเบี้ยล่างผ่านพ้นไปแล้วไม่จำเป็นต้องตอบคำถามเดิมนั่นอีก ไอ้ชาติมึงเล่าเรื่องที่ดินนูค้างไว้ให้ฟังหน่อยสิวะเรื่องราวเป็นไงกูไม่อยากรู้เรื่องเลยวะ ถือโอกาสยืนอยู่ที่เดิมเพื่อรักษาระยะห่างเอาไว้แล้วระยะก็ไม่ได้ใกล้ได้ไกลจนเกินถึงขนาดพูดไม่ได้ยินสาววรรณาเริ่มหันไปสนใจกับไอ้ชาติบ้างแล้วในขณะที่ไอ้ชาติไม่รู้เรื่องอะไรก็เริ่มเล่า คืองี้พี่ วันนั้นน่ะวันที่พี่ผมไปรับกระสุนเพลิงรุ่นใหม่จากคลังในบก.นี้น่ะผมไปคนเดียวเพราะพี่ไม่ต้องการเปิดเผยใบหน้าพวกเราทั้งหมดทีนี้ในใบจ่ายที่ Colonel นอร์แมนแจ้งมาว่าให้จ่ายกับเรา14คนเพราะฉะนั้นทั้ง14คนก็ต้องมาเซ็นรับเหมือนกันหมดผมก็เลยอธิบายให้ดินนูเขาฟังว่าไม่จำเป็นรับไปคนเดียวแล้วเซ็นชื่อคนเดียวก็ได้เพราะผมคงไม่เอากระสุนไปขายหรอกแต่ดินนูเขาบอกว่านี่เป็นระเบียบที่ทุกคนต้องปฏิบัติผมก็เลยบอกว่าระเบียบที่ทำให้พวกผมต้องตายอะนะแล้วจะยึดถือระเบียบนั้นต่อไปอีกไหมเราก็เลยเถียงกันอยู่นานนะพี่กว่าเขาจะยอม โถ่เอ้ยกูก็นึกว่าเรื่องอะไรแล้วตอนนั้นมึงจำหน้าเขาไม่ได้เลยไงขนาดเถียงกันตั้งนานนะจำได้กับผีอะไรกับพี่ในคลังมืดยังกระถ้ำเขาอยู่ในที่มืดผมอยู่ในที่สว่างถ้าเห็นหน้าตอนนั้นนะรับรองจีบแล้วไม่รอดมาถึงวันนี้หรอกคราวนี้เรียกเสียงหัวเราะจากพรรคพวกที่วงอเมริกันนั้นได้อีก ชาติเอ้ยมึงก็เพิ่งจะโตเมื่อหนังฝนสามฤดูจบนี่เองทุยคิดจะจีบผู้หญิงไอ้ชาติต้องหันไปค้อนไอ้เปียกในขณะที่คนอื่นพลอยหัวเราะหนักขึ้นแต่สาวเดียมดินหนูไม่รู้เรื่องหนังทีวีที่เปรียบเลยเลยขำไม่ออกตอนนี้รู้แล้วจะจีบไหมล่ะดูเหมือนสาววรรณาจะรับอาสาเป็นแรงหนุนแบบนี้มีหรือไอ้ชาติจะละโอกาส แน่นอนวรรณาคราวนี้ผมไม่ไปหลวงพระบางหรอกนะผมจะไปฮานอยไปหาพ่อแม่เขาน่ะเสียงฮาดังสนั่นขึ้นกว่าเดิมเป็นหลายเท่าเมื่อชาติปล่อยไก่ตัวโตมีอย่างที่ไหนพ่อแม่เขาตายหมดแล้วมันยังจะไปเยี่ยมหาซะอีกไอ้ชาติมันคงลืมจริงๆ